เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว วันนี้เรามาดูข่าวล่าสุดจากแบรนด์ Honor ที่กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อีกหนึ่งรุ่นถัดจาก Honor Power สอง ที่ได้รับการตอบรับดีในปีที่แล้ว ตามรายงานจาก Digital Chat Station จากประเทศจีน ซึ่งเป็นตัวชี้แจงที่น่าจะเชื่อถือได้ว่า Honor กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนใหม่ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มหาศาลมีความจุถึง หนึ่งหมื่น mAh ซึ่งเป็นการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่อย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้าที่มีความจุ แปดพัน mAh เท่านั้น แต่นี่เป็นข่าวที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ที่ช่วยให้สมาร์ทโฟนมีความจุแบตเตอรี่ที่มากขึ้นแต่ไม่ต้องเพิ่มขนาดของแบตเตอรี่อย่างใด เทคโนโลยีแบตเตอรี่ซิลิคอน คาร์บอน S I L I C O N C A R B O N ที่ใช้ในการพัฒนาสมาร์ทโฟนใหม่ของ Honor ช่วยให้เพิ่มความเข้มข้นในความจุของแบตเตอรี่ได้อย่างมหาศาลแต่ยังคงรักษาขนาดแบตเตอรี่ให้ไม่เพิ่มขึ้น และนี่เป็นข่าวที่น่าตื่นตาตื่นใจ Honor Power สอง ที่เปิดตัวเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงาน สาม ซี China Compulsory Certification ซึ่งยืนยันว่ามีความจุแบตเตอรี่มหาศาลถึง เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก mAh และความสามารถในการจ่ายพลังงาน สามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด Wh แต่นี่เป็นข่าวที่น่าสงสัย ตามรายงานจาก Digital Chat Station ว่าสมาร์ทโฟนใหม่ของ Honor ที่มีแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น mAh กำลังผ่านกระบวนการผลิตเบื้องต้นที่ประเทศจีนแล้ว ซึ่งมีความจุ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า mAh และความสามารถในการจ่ายพลังงาน สามสิบหกจุดแปดแปด Wh แต่นี่เป็นข่าวที่น่าสนใจ คาดว่าจะได้รับการโปรโมทให้อยู่ในระดับ เก้าพันเก้าร้อย mAh และอาจได้รับการยกระดับไปถึง หนึ่งหมื่น mAh ในขั้นตอนสุดท้าย นอกจากนี้ Honor ยังกำลังพัฒนาสมาร์ทโฟน GT สอง ที่มีแบตเตอรี่ความจุ เก้าพัน mAh อีกด้วย ซึ่งมีข่าวลือว่าจะใช้ชิปเซต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen สี่ ที่มีความเร็วสูงสุด สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ และสำหรับ Honor Power สอง ก็คาดว่าจะได้รับการติดตั้งชิปเซต MediaTek Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ที่มีความเร็วสูงสุด สามจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมหน้าจอ แอล อี ดี เทคโนโลยี ไอ ที พี ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว และมีเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้แผงหน้าจอทนต่อแรงตกกระแทกจากที่สูง และมีบดีบางเพียง แปด มิลลิเมตร นี่เป็นข่าวที่น่าสนใจและเป็นผลของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยให้สมาร์ทโฟนมีความจุแบตเตอรี่ที่มากขึ้นแต่ยังคงรักษาขนาดแบตเตอรี่ให้ไม่เพิ่มขึ้น คุณคิดยังไงกับการพัฒนาของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในอนาคต คิดว่าสมาร์ทโฟนใหม่ของ Honor จะมีความสำเร็จอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันเพื่อเป็นการเติบโตของเทคโนโลยีด้วยกัน